สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share ครับสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องเกี่ยวกับ Advisor หรือว่าเอ่ออาจารย์ที่ปรึกษานะครับ ที่มีบางท่านก็อาจจะประสบพบเจอกับเรื่องราวเอ่อที่ว่าอาจารย์ที่ปรึกษาไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะใส่ใจงานในงานเรื่องของงานวิจัย หรือว่าไม่ค่อยตามงานเอ่อหรือว่ามีความช้ามีความล่าช้าในเรื่องของการที่จะช่วยเหลืองานหรือว่าตรวจงานให้เราอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่น่าอึดอัดอยู่พอสมควรนะสำหรับใครที่เข้ามาเรียนแล้วในระดับปริญญาโทก็แล้วแต่หรือว่าปริญญาเอกก็แล้วแต่ที่มันจะต้องมีเกี่ยวกับงานวิจัยเยอะๆ เพราะว่าเราก็อยากจะให้ progress งานของเรามันเป็นไปได้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับเอ่อในส่วนของหนุ่ยเนี่ยไม่ไม่มีปัญหาตรงนี้ <laughs> เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วหนุ่ยจะอัปเดตงานกับอาจารย์อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อาจารย์ค่อนข้างที่จะมี schedule ในการที่จะให้เราอะเข้าไปพูดคุยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเวลาที่แบบไม่ได้นานมากนะครับ อาจจะเป็นสั้นๆ แต่ว่ามันก็เป็นอัปเดตในแต่ละสัปดาห์เลยอะไรเงี้ยนะครับ ก็เราจะมี weekly meeting monthly meeting อะไรเงี้ยอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ยิ่งเมื่อก่อนเนี้ยเท่าที่หนุ่ยจำได้นะก็คือแบบมีการ meeting กันสัปดาห์หนึ่งน่าจะ สองถึงสาม รอบได้อะต่อสัปดาห์นะครับ ซึ่งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกวันทุกวันทุกวันที่ไปทำงานมันก็จะต้องมี progress นะครับหรือว่ามีแผนมีแผนมี plan อะไรแบบที่เป็น future plan อะไรเงี้ยต้องไปนำเสนออย่างเงี้ยตลอดตลอดอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยงานของหนุ่ยเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะดำเนินไปได้อย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ดำเนินไปได้เรื่อยๆ ถึงแม้ว่าบางช่วงมันก็อาจจะมีอุปสรรคที่เราแบบ stuck อยู่กับบางสิ่ง หรือว่ามันมีความเครียดในบางสิ่ง หรือว่าคราวนี้อาจารย์เขาก็สามารถเล็งเห็นได้ แล้วก็สามารถที่จะแบบมาพูดคุยกับเราได้ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ก็จะมีเพื่อนของหนุ่ยบางคนเนี่ยเขาก็ได้ Academic Supervisor ที่เป็นลักษณะที่ว่าเอิ่มตามในส่วนของชีวิตประจำวันว่าโอเคไหมชีวิตในญี่ปุ่นโอเคไหมแต่ว่าพอมาในเรื่องของงานเนี่ยแกเหมือนจะไม่ค่อย active เท่าไหร่ หรือว่าแกอาจจะไม่ได้สามารถให้คำปรึกษาอะไรเราได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรขนาดนั้นนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยวิธีการแก้ไขของแต่ละคนจะเป็นยังไงเนี่ยมันก็มันก็น่าคิดอยู่เหมือนกัน ก็ขึ้นอาจจะขึ้นอยู่กับลักษณะนิสัยของอาจารย์แต่ละท่านด้วยนะครับ คราวนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายท่านที่กำลังจะคิดเลือก Academic Supervisor ว่าจะเลือกท่านไหนดี นอกจากเรื่องของธีมงานที่มันควรที่จะเป็น scope ใกล้เคียง หรือว่ามีความตรงกันกับความสนใจของเราแล้วเนี่ย ก็ยังคงจะต้องมีในเรื่องของเอ่อว่า working environment ใน lab นั้น หรือว่ารวมถึงลักษณะการทำงานของอาจารย์ที่ปรึกษาว่ามันสามารถที่จะเข้ากันได้จริง ๆ หรือเปล่านะครับ ในที่นี้เนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงเนี่ยเราก็อาจจะต้องไปสอบถามกับเอ่อเด็กๆใน lab นั้น หรือว่าไปสอบถามกับรุ่นพี่ต่างๆ ที่อยู่ใน lab นั้นนะครับ เพื่อที่จะแบบรับรู้ข้อมูลก่อนในเบื้องต้นนะว่าประสบการณ์เขาเป็นอย่างไรกันนะครับเอ่อแล้วก็ค่อยเอามาใช้ในการตัดสินใจในการที่จะเลือกว่าอาจารย์ท่านนี้น่าจะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาเรา หรือว่า ถ้าหากว่าใครมีโอกาสได้ลองเข้าไปทำงาน อาจจะเป็นแบบ research student เป็นระยะสั้นก่อนในช่วงเวลาหนึ่งเพื่อที่จะไปสังเกตการณ์ก่อน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นอีก เอ่อ ตัวเลือกหนึ่งที่หลายๆคนสามารถที่จะเข้าไปทำตามได้ ในบางคนนะครับ อาจจะถึงขนาดว่า เอ่อ มีเคสขนาดว่าแบบส่งงานเข้าไป แล้วอาจารย์ก็แบบไม่อ่านสักที ไม่ตรวจสักที แล้วแบบมันเหมือนใกล้เวลาจวนเจียนที่จะต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ที่เราจะต้อง submit paper เพื่อที่จะแบบ เอ่อ ทำเรื่องจบอะไรเงี้ย เพราะว่าแน่นอนว่าการเรียนจบปริญญาเอก หนุ่ยไม่แน่ใจว่าปริญญาโทในไทยเป็นยังไง แต่ว่าปริญญาโทที่ ที่หนุ่ยเรียนอยู่เนี่ยมันไม่ได้มี requirement แต่ว่าจะมี require ของปอเอกนะครับ ว่าจะต้องมี paper อย่างน้อยหนึ่ง paper หรือว่ามากกว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับอาจารย์ที่ปรึกษาอีกแหละนะครับว่าเขาต้องการเท่าไหร่นะครับ แต่คราวนี้เนี่ยบางคนก็อาจจะถูกอาจารย์เหมือนดองไว้อะ แบบเหมือนไม่ส่งงานสักที หรือว่างานอาจจะไม่ได้คุณภาพหรือเปล่า อันนี้มันก็เราก็ไม่สามารถที่จะไปตัดสินได้ว่าทำไมอาจารย์ถึงทำเช่นนั้นนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยก็ การพูดคุยเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ พูดคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาอะไรเงี้ย อืม ถ้าหากว่าเป็นเคสที่อาจารย์ของเราเนี่ยมีภูมิความรู้มากๆ เอ่อ สามารถให้คำปรึกษาได้ แต่ว่าพอถึงเวลาในการที่จะตีพิมพ์อะไรพวกนี้ แล้วไม่สามารถที่จะนี่ได้เนี่ย ก็เราอาจจะต้องเข้าไป คือเราต้องพูดคุยจริงๆอ่ะ เออ ต้องหาจังหวะที่จะพูดคุย แต่ก็คุยด้วยความอ่อนน้อมนะครับ หรือคุยด้วยความ humble อยู่พอสมควร เอ่อ เพื่อที่จะให้เรื่องต่างๆมันคลี่คลายมากขึ้นนะ ค่อยๆพูด ค่อยๆคุยกัน แต่ว่าถ้าหากว่าอยู่ในลักษณะที่ว่าอาจารย์เนี่ยพูดคุยกับเรานะ แต่ว่าเขาไม่ค่อยพูดคุยเรื่องงานกับเรา แบบว่าไปเรื่องอื่นซะมากกว่า แล้วก็เรื่องงานของเราเนี่ยเขาไม่ค่อยมีคอมเมนต์ ไม่ค่อยมีความเห็นอะไรเงี้ย อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราอาจจะต้องไปหาคนปรึกษาเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่นคนที่อาจจะเป็นเพื่อนที่อยู่ใน lab หรือว่าเป็นอาจารย์ที่เป็นอาจารย์รองๆลงมาที่อยู่ใน lab อันนี้ก็น่าจะให้คำปรึกษาได้เพิ่มเติม หรือถ้าหากว่าใน lab ไม่ได้มีใครที่แบบสนิทกันอะไรขนาดนั้นเนี่ย เพื่อนของหนุ่ยเนี่ยเขาก็ใช้วิธีในการที่จะไปหาอาจารย์ professor ท่านอื่นที่อยู่ในมหาวิทยาลัยเดียวกันเนี่ย ลองไปพูดคุยกับเขา ลองไปเอาเรื่องราวต่างๆไปปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็น่าจะสามารถทำได้ แล้วก็ เอ่อ แต่ว่ายังไงเราก็สามารถอัปเดตกับอาจารย์ที่ปรึกษาเราได้เหมือนกันว่าเนี่ยเราอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนตรงนี้เราก็เลยไปปรึกษาอาจารย์อีกท่านหนึ่งอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็เวลาเราพิมพ์ paper อะไรพวกเนี้ย การที่อาจารย์ท่านนั้นให้คำปรึกษาหรือว่าให้ไอเดีย หรือว่าให้ข้อชี้แนะอะไรต่างๆมาที่มากอยู่พอสมควรเนี่ยเราก็สามารถที่จะระบุชื่ออาจารย์ท่านนั้นน่ะเข้าไปในการตีพิมพ์ของเราได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่น่าจะทำกันนะครับ หรือว่าบางคนนี่ถึงขั้นกับอย่างใน Tokyo Tech เนี้ยมันก็สามารถที่จะมีการย้ายอาจารย์ที่ปรึกษาได้ แต่ว่าถ้าหากว่าเราเรียนมาสัก สามสิบ ปีแล้วอะไรเงี้ยมันก็ไม่ไม่ไม่ควรที่จะ ไม่ควรที่จะมี เรื่องการย้ายเกิดขึ้น เพราะว่ามันก็จะทำให้ความล่าช้ามันเกิดขึ้นได้อยู่มากอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าเราก็จะต้องไปเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออก็ก็ลองดูครับว่าเอ่อพิจารณาดูดีๆตั้งแต่เริ่มแรกเป็นดีที่สุดนะว่าอาจารย์ที่ปรึกษาของเรามีลักษณะการทำงานที่เข้ากันจริงๆหรือเปล่านะครับขั้นที่สองคือถ้าหากว่าเข้าไปทำงานแล้วมันมีปัญหาอะไรจริงๆถ้าในปีเริ่มแรกถ้าอยากจะเปลี่ยนอาจารย์ที่ปรึกษาลองคุยกับทางมหาวิทยาลัยดูได้นะครับอันนี้น่าจะมีแนวทางคุยกับทุนดูหน่วยทุนว่าเขามีความคิดเห็นว่าอย่างไรนะครับถ้าหากว่าเขาโอเคเขาเห็นด้วยเนี่ยเขาไม่ได้ว่าอะไรเราก็ดำเนินเรื่องดำเนินราวในการที่จะย้ายได้นะครับแต่อันที่สามเนี่ยถ้าหากว่า เรียกว่าเราอยู่มานานแล้วอะแต่ว่าอาจารย์เขาก็มีปัญหาแค่จุดจุดเนี้ยในในช่วงเวลาเนี้ยเออเราก็ใช้วิธีการพูดคุยน่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดในการที่จะให้งานของเราหรือว่างานหรือว่า พี เอช ดี ของเรามันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับโอเคก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับเช้าวันนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ